ว่างคอลอย
อ๋อแตงโม
นี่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 ตามใจพ่อละ
แต่แตงโมมา
ใช้ก็ไปโรงเรียนได้หยังมาก็
เงิน
ใช้เงินค่าหยัง
น้ำแม่ไปเลยเอาไป
ค่าหยังไปโรงเรียนคือสิได้เงิน
ข้าลองเพลงให้ฟัง
ป๊าด
ผู้ให้ทองกอไก่บ่ตาถาม
ให้ให้ท่อง
ได้ตัวใดบัดนี้
กอไก่ดาว
กอไก่ลาว
เดี๋ยวว่ามันเล่าเบาเหรียญไหมแม่บอแบ่ไหม
เอาเอาก็เป็นของเมืองลาวก็เจ้าก็ว่าบอแบ แต่มันยังมาเปลี่ยนภาษาไทยเฮาบอแบใหม่ก็ว่าบอบงเด้
เอามาเธอสวยเธอสวยเธอสวยจะประชน
มอแมวมอแมวมอหมากมอแมว
ธิลาลาว
เดี๋ยวว่ามันเล่าเบาเหรียญ
ธิลาลาวไปโรงเรียน ไปโรงเรียนจักโมงก็บ่ายสอง บ่ายสองคือบ่ายโมง
บ่ายสอง
แต่งตัวแต่จักโมงตั้งแต่หกโมงเช้าพู้น
แต่งตัวหกโมงเช้า
ป๊าด
ไปรุ่นเขาเลยก็เลยมาก่อนเขา
โรงเรียนอยู่ไกลบ่
อีหลา
หนึ่งกิโลครึ่งหนึ่ง
หนึ่งกิโลครึ่ง
อีหลา อีหลาตื่นแต่งตัวแต่หกโมง
กว่าสิไปฮอดเนาะ
คนสวยเนาะมันก็ต้องตื่นแต่เช้า
กิโลครึ่ง
กิโลครึ่งต้องตื่นแต่หกโมงเช้าเพื่อที่จะไปโรงเรียนตอนบ่ายโมงเนี่ย
แต่งตัวสวยๆ
บ้าดีเว้ยเนาะ
ว่า
อุตส่าห์ตื่นเช้า
อืม
อืม
ว่าสิได้ไปโรงเรียนตอน
ว่าอยู่
อ่า
เช้า
มื้อเช้าถามเพิ่นว่าเพิ่นลุกแต่เช้าผิดปกติ
เออตาถามอยู่มื้อเช้านี่ หนูสิไปโรงเรียนมื้อเช้านี่
หนูสิไปโรงเรียนบ่
ถ้า
ได้ตื่นแต่เช้า
ป้ากินของแต่เช้า
ถ้าแม่นถ้าแม่นไปอั่นไปตั้งแต่เช้าเช้านี่ได้ห้าร้อยพู้นเดะ ขนาดนี้ไปไปบ่ายโมงยังได้สองร้อยเนาะ
อันนี้ไปสวยเนาะ
พอหาก็มาพุ่มหนึ่งเนี่ย
ตีโอ้คันมันพอบ่มากก็บ่ได้พอสองร้อย
แม่นบ่ ป๊าด ผอกับนักเรียนมาพบปานกันแท้เนาะบาดนี้มาสวย <laughs> ว่าแสดงว่าธิดานี่รู้ว่าผอเพิ่นสิมาตอนใดเนาะถ้ามันไปเช้าก็บ่พ้อผอแม่นบ่ ป๊าดคือเก่งแท้วะ
เอาระดับหนูเร็ว
รับธิดาลาธิธิลาลาวคนลัง
ว่าเราก็ไปหาท้ายคลิปกันนะ
ถ่ายคลิปไสล่ะ
ไปไส
กินหมูม่วง
บักม่วงอยู่ไสล่ะนี่
เอ้ยกินบัก บักแตงโม
โอ้ไปเอามีดมาปาด
อันนี้บ่แม่นบักแตงโมธรรมดาเดะนี่ บักแตงโม
ยัง หน่อยปวดเนาะ
เอ้า
น้อยกระแดงเดี๋ยวเบิ่งทาง
อุ้ยหนูก็อยากได้
อย่าไปหยังแต่ตะห่มก็เจ้าของก็มีอยู่บ่อย่าไปไปอยากได้จังซี่
จั่งใดจั่งใดของเจ้าของก็บ่อึดบ่อยาก
หนูสิสื่อหรอ
ตั้งว่าอันหนึ่ง ผ้าห่ม
ของหนูสองผืนนะแม่เต็มน่ะซื้อในเซเว่นจักผืน
สอง
ซื้อละสองผืนแล้ว
อังกะดบีอิงซองอิงซอไปเรียนเพลงมาใหม่
เก่งหยัง
เพลงฝรั่ง
อุ้ยอย่าไปนั่งมันสิล่ำขาดดิล่ะนางงาม
ไปเรียนมาแต่ไส หึ
อังกะดบีอิงซออิงซออังกะดบี
ไปเรียนมาแต่ไส
โทรศัพท์ตัว เลื่อนผ่านแล้วติดปาก อังกะดบีอิงซออิงซอกับเขาไม่มาไปหน้าไม่บา
ไปโรงเรียนชั่วโมงเดียวหนึ่งคือสิได้ฮอดภาษาเนาะคือเก่งแท้วะ
เอา คุณครูให้หนูสอนภาษาอังกฤษให้หมูนำ
ป๊าดสอนฮอดภาษาอังกฤษว่าเบิ่งกันน่ะ
อีโตวิโก เป็นได รถเซเมนแตน
จะเป็นอย่างแล้วว่าอันเนี่ยกับเพศเทค อีหยังก่อนลูกอีหยังก่อน
เพ่เพกแอ็กแซก
เขาเขาถามมาจังไดว่ามื้อคืนกินแล้วว่าติว่า
เทพเทคฟังซะเนาะ
เขาถามเพื่อนเขาทักทายบองชูลูกไอแดงทักทายเพื่อนนะ
อืม
เออ
บองชูกี่แล้ว <laughs> บอกเขา
ตอบยังมั่นใจคนนี้เลยนี่
บองชู บองชูแปลว่าสวัสดีนะทางนี้กี่แล้ว
ตอบแบบบ่คิดเลย
ตอบอย่างเร็วเลยที่แบบบ่ได้บ่ได้หยังเลยล่ะ
โอ้ย
มั่นใจว่าคักคนน่ะ
เอาแล้วน้องเขาแล้วภาษาภาษาอะไรนะ
ภาษาอังกฤษอะ
โอ้ยเสีย
ภาษา มันเป็นภาษาดัตช์
ยาดมตาโป๊ยเซียน
ว่าแม่น้องว่าโป้ยเสีย
โอ้ยเสีย
โป้ยเสีย ไปว่าอะไรก็ไม่รู้ภาษาเขา
แปลว่ายาดมตาโป๊ยเซียน
แต่พ่อแดงยังบ่รู้เรื่องพ่อแดงก็ยังว่าน้องไปโรงเรียนครูสอนมาพ่อแดงยังบ่เข้าใจคือกัน
พอเด็กเรียนมาจบตัวนี่
เอาพ่อแดงบ่ได้ไปเรียนภาษานำน้อง แต่น้องไปโรงเรียนผู้เดียวเนาะ
เอ้ย
แต่น้องไปเรียนหนังสือผู้เดียว
พ่อแดงจบสูงเดะล่ะ
จะพอยัง
โอ้ยสูงติ้วพุ่นแหล้ว
โอ้ยจบสูงจนได้เฮ็ดงานสูงพู้นแหล้วเนาะ
ตั้งเที่ยงฮอดสามสิบสองชั้นพุ่นแหล้วพ่อแดงขึ้น
พูดส่ำ
บ่แม่นต่ำเด้
งานก่อสร้างมันบ่
แม่น ก็คนจบสูงยังว่าได้เฮ็ดงานสูงเนาะ
หนูหูท่านแล้ว
คนจบบ่สูงมันสิได้เฮ็ดงานสูงเนาะ
คือได้ไปเป็นก่อสร้างล่ะ
ก็คนจบสูงเนาะ
ระดับพ่อแดงเหรอดิ
อืม
ขนาดพ่อแดงก็จบสูงก็ได้เฮ็ดงานสูง จบต่ำก็ได้เฮ็ดงานอยู่ในสร้างพู้นน่ะ
โอ้ย อังกะดบีอิงซออิงซอ
สร้างก็สร้างร้างร้างพู้น
ลง ลงในโกนพุ่นแหล้ว
ห้อยจะไปนั่งทับผ้าห่มแม่ลูกอันนั้นจะเอาไปให้
ร่างสิขาด
เอาเหรอคะ
พี่น้องทางฝั่งลาวด้วยน่ะ
เอาไปกันนะคะ